สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้ววันนี้มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับแบบติดผนังนะครับตัวนี้นะครับติดกับชายคาบ้านนะครับ อันนี้นะครับที่ผมสั่งมานะครับเพราะว่าราคามันถูกนะครับราคามันถูกนะครับคุณผู้ชมปกติแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับผมจะไม่ค่อยนำมาใช้งานนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยทนสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ใช้งานยังไงประกอบยังไงนะครับติดตั้งยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมมาแกะดูกันเลย ข้างในมีรีโมทนะครับเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับมี on off นะครับโหมด1โหมด2โหมด3นะครับจะมีแบบสว่างน้อยนะครับสว่างปานกลางนะครับเป็นโหมดหรี่นะครับหรือว่าสว่างเมื่อคนเดินผ่านนะครับมันจะมีหลายฟังก์ชันเลยนะครับคุณผู้ชม มีน็อตสกรูฟุกมาให้นะครับสำหรับยึดกับผนังปูนนะครับหรือ ยึดกับไม้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขายึด ตัวนี้จะเป็นขายึดกับผนังตัวนี้จะเป็นขายึดกับตัว โคมไฟ มีกระดาษหนึ่งแผ่นบอกส่วนประกอบตำแหน่งต่างๆของโคมไฟ LED ข้างหลังตรงนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ดังที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับ แผงแบบนี้นะครับไม่เกิน1ปีนะครับไม่เกิน1ปีรู้เรื่องนะครับไม่เกิน1ปีรู้เรื่องถ้าใครอยากรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับย้อนกลับไปรับชมคลิปเก่าๆผมได้นะครับผมเคยเตือนเอาไว้แล้วนะครับว่าไม่เกิน1ปีนะครับบางครั้งนะครับ3เดือน6เดือนนะครับก็รู้เรื่องแล้วนะครับคุณผู้ชมอันนี้ที่ผมซื้อมานะครับเพราะว่ามันถูกแค่นั้นเองนะครับซื้อมาเล่นๆนะครับสั่งมารีวิวให้คุณผู้ชมนะครับได้รับชมกันเล่นๆแค่นั้นเองนะครับแต่มันก็ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับแรกๆนะครับตัวนี้นะครับจะมีเม็ด LED นะครับถึง43เม็ดกันเลยทีเดียวนะครับ43เม็ดกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับจะเป็น เซ็นเซอร์นะครับรับสัญญาณรีโมทนะครับรับสัญญาณรีโมทส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับเมื่อคนเดินผ่านนะครับไฟก็จะติดประมาณนั้นนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม on off นะครับปุ่ม on off ประมาณนี้นะครับลักษณะรูปลักษณ์นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับขนาดนะครับอยู่ที่ความกว้างนะครับประมาณ30เซนนะครับ30คูณ ประมาณ20นะครับ30คูณ20นะครับตัวนี้นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับอันนี้นะครับความสว่างเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับคุณผู้ชม ในการประกอบนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ นำฝั่งนี้นะครับนี่ครับฝั่งที่มันเป็นบ่าแบบนี้นะครับอันนี้นะครับฝั่งนี้นะครับไว้ยึดกับตัวนี้นะครับตัวที่ยึดกับผนัง นะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับจะยึดกับตัวโคมไฟนะครับ ลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับทำการใส่ น็อตเข้าไปได้เลย จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ใส่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวยึดกับผนังนะครับกับโคมไฟนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้นำสกรูนะครับ ตัวยาวนะครับน็อตตัวยาวนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการยึดกับผนังให้แน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำไปติดตั้งกับผนังปูนผนังไม้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ เปิดรีโมทดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับคุณผู้ชม ก่อนใช้งานนะครับ อย่าลืมดึงพลาสติกนะครับตรงใต้รีโมทออกนะครับ ตอนนี้นะครับมันยังมีแสงแดดแสงสว่างอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคว่ำดูนะครับ เพื่อทำการ test นะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ กดไปที่ on ก็ได้นะครับ รีโมทนะครับมันไม่ติดนะครับคุณผู้ชมถ่านมันน่าจะหมดนะครับถ่านมันน่าจะหมดนะครับ สามารถกดเปิดตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชมตรงสวิตช์ on off ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมติดแล้วนะครับ กดอีกครั้งนะครับจะเป็นโหมดหรี่นะครับ แล้วก็จะสว่างนะครับเมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นโหมดหรี่นะครับ หรี่ทั้งคืนนะครับตัวนี้นะครับ กดอีกครั้งนะครับจะเป็น off นะครับ อันนี้นะครับจะสว่างตลอดนะครับ อันนี้นะครับจะสว่างเมื่อมีการเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้รับชมแสงสว่างกันนะครับ ว่ามันจะโอเคไหมนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ติดตั้งแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ยึดสกรูแค่2ตัวนะครับ ซ้ายขวาแค่นี้จบเลยนะครับ ติดตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราสะดวกนะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูความสว่างกันนะครับ รอมืดนะครับ รอมืด ถึงเวลามืดมันก็ติดแล้วนะครับ คุณผู้ชม ให้ความสว่างนะครับ พอตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับขนาดมันจะเล็กนะครับแต่ให้ความสว่างที่ถือว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครอบคลุมนะครับพื้นที่หลังบ้านตรงนี้นะครับอาจจะมีขยะหน่อยนิดนึงนะครับอาจจะมีขยะหน่อยนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อันนี้นะครับจะเป็นโหมดนะครับสว่างนะครับ แล้วก็จะมืดนะครับ เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวของสัตว์คนนะครับ ถ้าเดินผ่านนะครับ มันก็จะติดสว่างแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับให้ความสว่างที่กว้างนะครับ กว้างสว่างมาถึงนี่เลยนะครับคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับอันนี้มืดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปนะครับเขาก็จะติดขึ้นมานะครับ นี่ครับเขาก็จะติดขึ้นมาสว่างแบบนี้นะครับ สว่างกว้างแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ถึงมันจะเล็กนะครับแต่ให้ความสว่างนะครับเหมาะสมกับราคานะครับเหมาะสมกับราคานะครับคุณภาพนะครับอายุการใช้งานของมันนะครับยังไงก็ไม่ถึง1ปีนะครับยังไงก็ไม่ถึง1ปีแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับแผงโซลาร์เซลล์จะไปก่อนนะครับแผงโซลาร์เซลล์จะไปก่อน นี่ครับดับแล้วนะครับ มันจะมี3โหมดนะครับคุณผู้ชมสว่างตลอดนะครับแล้วก็สว่างแบบหรี่นะครับแล้วก็สว่างเมื่อคนเดินผ่านนะครับมันจะมี3โหมดนะครับแล้วก็จะหรี่แบบ ทั้งคืนนะครับประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับชอบโหมดไหนก็ใช้งานโหมดนั้นได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับราคาแค่109 บาทนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับแต่ได้มานะครับ109 บาทนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับกับราคานี้นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ